ฮ่าฮ่าฮ่า you like that you like that
จะไม่ฟังจะไม่ฟัง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนิดกำลังจะไปที่ร้านพาสต้าเส้นสด ร้านนี้จะต้องจองโต๊ะก่อน เพราะว่าได้คิวยากมากนะคะ คือนัดกันตอน 6:30 รถมันก็ติดมากๆ เราก็เลยสละรถให้กับมาม่าค่ะ แล้วเราเนี่ยจะขึ้น MRT เดี๋ยวไปเจอกับเพื่อน MRT เพชรบุรีเลยค่ะ คือมันให้มาหาที่ลานจอดรถ แล้วมันก็ <laughs> ขี่ออกไปอ่ะ ฆาตกร
เหม็นควายเลย
นัดไว้กี่โมงอะคะ
นอนไป6:30ค่ะ แต่ว่าแก
ไม่ต้องมานับบทบล็อกเกอร์แถวนี้สายมันคือสาย
ขอโทษ และนี่คือโชเฟอร์และผู้อุปการะคุณด้านการขับรถของเรา
ใช่ ขับเก่งมาก
ค่ะ น้ำว้านะคะ
หมายถึงขับเสภา
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาไปกินร้านอะไรนะคะเขาบอกแนะนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงนะคะ
ฉันชื่อพลอย
อ่ะพลอยจริงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อส้มค่ะ
มาค่ะ
ซึ่งอันดับแรกก็คือถ้าเราไปร้านไปเอาโต๊ะไม่ทันก็คือโทษนิดาวันก่อน
ใช่ ใช่ โอเค งั้นเราปิดตรงนี้ก่อนเนาะ
ไปเจอกันที่ร้านค่ะมา
ไปเจอกันที่ร้านค่ะ ตอนนี้ก็คือ
ร้านชื่อว่าร้าน Ñam Ñam ค่ะ
ยำยำหรือนำนำแต่จริงๆมันเป็นภาษาอะไรรู้ไหมคะ
ภาษาอะไรอะคะ
ภาษาสเปน
จริงปะเนี่ย
ยำยำแปลว่าอร่อย เขาเป็นพาสต้า and tapas tapas คืออะไร Tapas คืออะไรเร็ว 3 2 1 ตอบค่ะ
ฉันไม่รู้ ทาปาคือเป็นขนมปังเอาไว้กวักและทาปากค่ะ
Tapas คือของกินกรุบกริบจุบจิบ
ดูโง่ดูไร้ความรู้
เดี๋ยวเราจะรอถามส้มฟ้าวกับน้ำว้า
โอเค โอเคอ่ะสบายใจ
เรามีคำถามก่อน ร้านนี้ชื่ออะไรคะ
ยำยำ
ยำยำ
เป็นภาษาอะไรคะ
สเปน
อ่ะยำยำแปลว่าอะไรคะ
อร่อย
ถูกค่ะ ทาปาสคืออะไรคะ
ทาปาส พาสต้าไงคะ ถ้าเธอลองเอาคำว่าพาสต้ามาสลับกันมันก็จะเป็น
ปาปัส
อันนี้เราสั่งไหมอะคะ
สั่งได้แล้วค่ะ
สั่งดีกว่า
จริงเศร้าอะไร
หัวเว่ยคนใช้ iPhone อ่ะชอบบูลลี่ว่า AirDrop อย่างเงี้ย
ลำบากเพื่อนไงแล้วก็ชอบให้เพื่อนถ่ายรูปให้
ใคร
เป็นหนึ่งในนั้น
คนอื่นเขาก็ถ่ายรูปเสร็จก็เธอ AirDrop มาหน่อยนะ เสร็จไม่ได้บูลลี่แต่มันช้า
ฉันจะใช้ iPhone แล้ว
อะไรนะ อ้าวแล้วฉันน่ะ
ก็เรื่องของเธอ
โคตรรักเลยโคตรรักกันเลย
Android forever
ได้อีกได้อีกได้อีก
อะไรอร่อยกว่ากันนะคะอันนี้หรืออันนี้อะคะ
ได้อีก
อันนี้ค่ะ
อันนี้เป็นพาสต้าเส้นสด อันนี้คืออะไรอ่ะเป็น
เพสโต้ซี Food
เมนูโปรด
แต่จำชื่อไม่ได้นะ
แต่เส้นมันหนึบกว่าร้านอื่นนะ
เพราะมันเป็นอะไร
Ñam Ñam เส้นสด
ผิดเพราะว่ามันคือเส้นสดคนก็โสด
ได้อันนี้ได้
เขาขายของว่ะ ถ้าสนใจเพื่อนนี้คนไหนก็ติดต่อได้
นั่งพักหลังเบอร์ได้นะคะ
081 คุณนวัดกำลังกินอะไรอยู่คะ
Black ink in your area
เป็นไง
อะไรนะ อะไรนะ อร่อย
อืม
อะไรอร่อย เส้นหรือคน
อืม
แน่นอนว่า
อันนี้เป็นสปาเกตตีเส้นดำ
เป็นไง ยิงฟันดิ
อร่อย หอม หอมกระเทียม
โอ้ยขี้ไม่ใช่ภาษาอิตาเลียน È buono แปลว่าดี
และอร่อยอ่ะ
Delicioso ใช่ปะวะ ก็มาจาก
Delicioso
delicious ไง
อ่ะน้ำหวานภาษาญี่ปุ่น
คนนี้พูดภาษาญี่ปุ่นเก่งมาก
ไม่ได้
ประโยคที่ฉันสอนเธอไง
วันนี้นะคะเราก็มากินอาหารอิตาเลียนนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ใน Thailand
ไม่ขึ้นอ่ะ มาชิม อันเนี้ยหลายคนจะชอบจานนี้โบโลเนเซ่ อร่อย ไหนรีวิวการกินแบบนี้ดาวัน
มันเอาจนได้นะคะนี่ไม่ให้น้ำมันนะคะนี่น้ำมัน อืม อร่อยมากเส้นหนึบมาก อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่เคยปรบมือ
เธอต้องเอาตอนจบสิภาษาจีนวันละนิด
อ่ะฉันบอกศัพท์ให้ อิตาลีเมียนสปาเกตตี
ฉันไม่ฟังฉันไม่ฟัง ต้องเหมือนเสือ นี่ขอนำเสนอเตาหมิงซื่อพัวเจอเลยสันชัยซีเมินเมยซัวตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณค่ะเชียเชีย ตาชัวตาชัวสุดโยไหลอุลูวันตาแม่
ใจ อันนี้ไม่ไหวแล้วจ้า กินเสร็จแล้วชอบจานไหนมากที่สุด
ชอบจาน Black ink in your area Ha ha ha
How you like
you like that
เด็กเสิร์ฟง
You like that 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 You now look at me you can know
ชอบจานไหนมากที่สุดเรื่องหนึ่ง
Black ink garlic ค่ะกล่องเดียวในดวงใจก็คือ Black ink in your area
สั่นทำไมอะ
ชอบ Black Ink in your area
โอเคอ่ะทุกคนชอบ Black Ink เราก็ชอบ Black Ink เหมือนกัน แต่ว่าชอบเพสโต้มากที่สุดก็แล้วแต่นะคะ ก็มาลองกันดู
นี่นั่นมัน
ปิดด้วยเพลงมู่หลาน
ลองท่อนไหนอยู่จ๊ะเนี่ย สำหรับวันนี้
ไปเดินกลับดีกว่าค่ะไปเดินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอามา เริ่มใหม่
โอเคเราจะกลับบ้านกันแล้ว
เย้
สรุปว่าวันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อยมากค่ะจอดรถได้ที่หน้าร้านจอดได้ 3 คันแล้วก็โรงแรม
อ่ะ หน้าร้านจอดได้ 3 คันเท่านั้น
Holiday Inn นะคะ เลยมานิดนึง ที่ร้านจะให้บัตรจอดมาจอดได้2 ชั่วโมง
บายบายค่ะ ก่อนจะไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Nid Mahuizhen แล้วกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ